สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อูค่ะ
สวัสดีครับพี่ดิมครับนายกองค์การนักศึกษาครับ
สวัสดีครับพี่เน็กประธานสภาครับ
ค่ะ วันนี้รายการหนึ่งนาทีกับพี่เก่งค่ะ อี พี เจ็ด นะคะ มาอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่กิจกรรมต้อนรับน้องใหม่และประชุมเชียร์นั่นเองครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับน้องใหม่ ชมเชียร์ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศของการรับน้องใหม่ก็อบอุ่นนะคะพี่บีมพี่แน็กค่ะ
อบอุ่นมากๆครับ
วันนี้รายการของเราจะไปเจอกับท่านรองนะคะ วันนี้ท่านรองมีกิจกรรม หรือมีข้อมูลข่าวสารใด ๆ มานำเสนอ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ การหนึ่งนาทีกับพี่เก่งวันนี้นะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงในการแข่งขันกรีฑานะครับ วิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรหญิงนะครับ และสามารถคว้าเหรียญทองนะครับให้กับทีมชาติไทยนะครับ เพราะฉะนั้นในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็คนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ขอบคุณนะครับกับน้องลูกกบนะครับ นักศึกษาระดับปริญญาโทนะครับ สาขาหลักสูตรและการสอนครุศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับสามท่านนะครับที่จะแข่งขันสี่คูณสี่ร้อยเมตรหญิงครับ และเราจะ แสดงความยินดีนะครับในความสำเร็จไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ อี พี เจ็ด นะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเพื่อไม่ให้ทุกคนนะคะ พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ จากกองพัฒนานักศึกษานะคะ รบกวนทุกคนค่ะ กดติดตามค่ะ กดกระดิ่ง และก็กดหัวใจให้กับรายการหนึ่งนาทีกับพี่เก่งค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะกับ อี พี แปด ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนด้วยบรรยากาศของการรับน้องใหม่และประชุมเชียร์ค่ะ บ๊ายบาย